คุณอ่อนเยาว์เท่าที่คุณคิด ศัลยแพทย์ท่านหนึ่งบอกผมว่า ผมอายุ 84 ปีแล้ว ผมผ่าตัดทุกเช้า เดินสายเยี่ยมคนไข้ตอนบ่าย และเขียนบทความทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ในตอนเย็น ทัศนคติของเขาคือ เขามีประโยชน์เท่าที่เขาเชื่อว่าตัวเองมีประโยชน์ และเขายังหนุ่มเท่าที่เขาคิดว่าตัวเองยังหนุ่ม เขาบอกผมว่า มันจริงอย่างที่คุณพูดเลย มนุษย์แข็งแรงมากเท่าที่เขาคิดว่าตัวเองแข็งแรง และมีคุณค่ามากเท่าที่เขาคิดว่าตัวเองมีคุณค่า ศัลยแพทย์คนนี้ไม่ยอมจำนนต่อจำนวนปีที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เขารู้ว่าเขาเป็นอมตะ ประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับผมคือ ถ้าผมต้องจากไปในวันพรุ่งนี้ ผมคงจะไปผ่าตัดอยู่อีกมิติหนึ่ง แต่คงไม่ได้ใช้มีดหมอแล้ว เพราะผมจะผ่าด้วยพลังจิตและพลังวิญญาณแทน ผมขาวของคุณคือสินทรัพย์ อย่าคิดลาออกจากงานและพูดว่า ฉันเกษียณแล้ว ฉันแก่แล้ว ฉันจบเห่แล้ว นั่นคือคำลาตาย เพราะคุณจบเห่แน่นอน คนบางคนแก่ตั้งแต่อายุ 30 ในขณะที่อีกหลายคนอายุ 80 แล้วยังสาวอยู่ จิตคือปรมาจารย์ ช่างทอผ้า จิตคือสถาปนิก จิตคือนักออกแบบ และจิตคือช่างปั้น จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ ยังทำงานอยู่ตอนอายุ 90 และคุณภาพงานของเขาไม่ได้ด้อยลงเลยแม้แต่น้อย ผมได้คุยกับชายและหญิงมากมายที่บอกว่า เขาแทบจะถูกเพื่อนหรือลูกจ้างเขาบีบคอ ตอนที่ว่าอายุเกิน 40 แล้ว มันแสดงให้เห็นถึงความไม่เข้าใจของคนจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องของอายุ ถ้าพวกเขาได้ลองหยุดและคิด เขาจะรู้ว่ามนุษย์ไม่ได้ขายอายุ และผมขาวบนศีรษะ มนุษย์ขายพรสวรรค์ ประสบการณ์ และสติปัญญาที่สะสมมานานนับปีในตลาดของชีวิต อายุคือสินทรัพย์ อายุของคุณควรเป็นสินทรัพย์อันทรงคุณค่าให้องค์กรหรือธุรกิจที่คุณอยู่ ผมขาวบนศีรษะของคุณ ถ้าคุณมี ควรเป็นตัวแทนของสติปัญญา ทักษะ ความสามารถ และความเข้าใจ วุฒิภาวะทางอารมณ์และจิตวิญญาณของคุณ ควรเป็นพรอันยิ่งใหญ่ขององค์กรที่คุณสังกัด มนุษย์ไม่ควรถูกขอให้เกษียณตอนอายุ 65 ปี มันเป็นช่วงชีวิตที่เหมาะสมและมีประโยชน์มากสำหรับงาน เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาส่วนตัวของคน วางแผนสำหรับอนาคต ตัดสินใจ และแนะนำคนอื่นในมิติของความคิดสร้างสรรค์ จากประสบการณ์และข้อมูลเชิงลึกของสิ่งที่เขาสะสมมาตลอดทั้งชีวิต ผมรู้จักชายคนหนึ่ง เขาอายุ 65 ปี และพยายามอย่างมากที่จะทำตัวให้อ่อนเยาว์อยู่เสมอ เขาชอบว่ายน้ำวันอาทิตย์ เดินทางไกล เล่นเทนนิส และชอบคุยโอ้อวดถึงสมรรถนะของตัวเอง เขามักจะพูดว่า ดูสิ ฉันตามเด็กๆพวกนั้นทัน ฉันทำเหมือนเด็กๆพวกนั้นได้ แต่ความจริงอันยิ่งใหญ่บอกเราว่า มนุษย์เป็นดังความคิดที่เขามีในหัวใจ ในกรณีนี้เขาคิดว่าเขาแก่ และต้องพยายามแข่งหรือตามเด็กหนุ่มให้ทัน การควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย การเล่นกีฬาจะไม่ช่วยให้ชายคนนี้อ่อนเยาว์ มันจำเป็นสำหรับเขาที่ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการความคิดของเขา จิตใต้สำนึกของคุณถูกกำหนดโดยความคิด ถ้าความคิดของคุณวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ดีและงดงาม คุณจะอ่อนเยาว์ตลอดไปโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับจำนวนปีที่ผ่านเข้ามาเลย กลัวแก่ มีคนมากมายกลัวที่จะต้องแก่และรู้สึกไม่แน่นอนกับอนาคต เพราะมัวแต่ไปคาดการณ์ถึงความเสื่อมโทรมของร่างกายและจิตใจที่เกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น แน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เขาคิดถึงอยู่ประจำจะกลายเป็นความจริงตามกฎของจิตใต้สำนึก แต่ประเด็นคือ คุณจะแก่เมื่อคุณสูญเสียความสนใจในชีวิต คุณจะแก่เมื่อคุณหยุดที่จะฝัน หยุดที่จะไล่ล่าหาความจริงใหม่ๆ และหยุดที่จะค้นหาโลกใบใหม่เพื่อไปพิชิตมัน เมื่อจิตของคุณเปิดรับไอเดียใหม่ๆ ความสนใจใหม่ๆ และคุณลุกขึ้นเปิดม่านต้อนรับการผจญภัยบทใหม่ของชีวิตและจักรวาล คุณจะกลับเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง และคุณจะเต็มไปด้วยชีวิตชีวา